สัญญาณ Wi-Fi ของแม่วะ
สัญญาณไวไฟแม่ผู้ใหญ่ขึ้นทันทีเลย
อ๋อไวไฟแม่มันอยู่ในนี้
เดี๋ยวเข้าไปวัด
ผู้ใหญ่ก็จะไปแล้วมั้
สำนัก ไปน้ำกันบ่ วัดภูหลวง
ถ้าไปเจ้าขึ้นมานี่
กันว่างวะกัน
เข้าไปเขาก็จะไปนั่งนี่
บ่มีตัวละ
ไป
มา
ไปเออ
มานั่งรถพี่ลงก็ได้เดี๋ยวแม่จะไปนั่งข้างหลัง
เอาไป ไปน้ำกันนี่เราไม่ต้องเอาไปหลายคัน
เออ แม่นั่นแหละเป็นเหมือนนี่
เอา
เดี๋ยวแม่ลงเดี๋ยวพ่อมาขึ้นข้างหน้า
มาเดี๋ยวพ่อนิ่มมาขึ้นมา เรา คราวที่แล้วมาเราก็ไม่ได้เข้าไปวัดภูหลวงเนาะ
จ้า
ปิดเลยพ่อ
คราวนี้ก็เข้าไปซะจะได้ เดี๋ยวอิสระ
โอเค
600 ท่านนะคะตอนนี้
ออกจากวัดก็จะกลับกรุงเทพ
กำลังไป
รถมันอยู่ไหนไม่เห็นมาสักทีเนี่ย
อิสระเอ็ดผูดี
ยังไม่เห็นรถมาโผล่มาเลย
ก็ใช่ค่ะมัน
ยัง
เลขกำลังมา
ไม่มี
โอ้คุณนะดำๆคุณนะ
คงจะเหลียวเห็นเราอยู่หรอกเนาะ ตาดีอยู่ นี่ เปิดไฟเลี้ยวแหละ โอเค
ไป
เดี๋ยววันนี้ตาใครดีได้เด้อค่ะเด้อ
ดีทุกตานั่นแหละ ไม่เสียสักตานะ
ใช่วัน ย่าหนีงอนก่อนนะเคยถูกอยู่นะแม่ผู้ใหญ่ไปส่ง FC เขาถูกด้วย
ก็ถูกเหมือนกันแหละค่อยกับแม่อันกับสาวปานเด้ได้ไปแก้บนกันอยู่เด้
บุญใครบุญมันตัว
ใช่บุญใครบุญมันนะคะไปดูเอาด้วยกันค่ะเพราะว่าแม่ตะเคียนใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ ใช่
อ๋อหลุม
อุ้ยหลุมเดี๋ยวได้พี่หลวงเอ้ย
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ย
มีคนมาฉีดหรือยังคะพ่อ
อันพูด
5 คน
มี5 คนแล้วเนาะ
อ๋อ
ห้าคนมาฉีดวัคซีน
<laughs> เขาจะอยู่กี่โมงคะพี่
ก่อนเที่ยง
แล้ว
ก่อนกลับเนาะ
ก็กลับแล้วใช่ไหมคะก่อนเที่ยง
ตรงเนาะ
ต้องจอดรออยู่มาแล้ว มาแล้วเนาะ
ไม่บอกว่าคุณหมอจะกลับก็สักพักก็กลับแล้วเนาะ
เขาไปฉีดพระอยู่ ฉีดถึงวัด
ฉีดทอดพระ
อ๋อบุกถึงวัดเลยเหรอ
หนู
บุกถึงวัดเลยถ้าเขาไม่ฉีด
ตาอาจารย์ละลักลีเนาะ
ไม่รักลีแล้ว
อาจารย์ครูบาอาจารย์ก็บ่รอดเนาะ
บ่รอดแล้วให้ฉีดผู้
ก็เป็นชีวิตเหมือนกันวะ
ต่อไปคงฉีดให้หนูหวายด้วยมั้ง้
โอ หอประกำแล้วเมื่อละเข้าหอประกำนะ
โอ้เกี่ยวข้าวแล้วตรงนี้
อ๋อ
แบบ
อาจารย์อุปมาไม่อยู่นะไปกฐินอยู่ในสิ
เข้าแล้วขอหมดแล้วเนาะ
เราบ่ได้มาถ่ายคลิปอันเกี่ยวเขามือเนาะ
อืม ไปกระถินหมดแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยสภาพเส้นทางเนาะ
ทางไม่งามเด้อพี่หลวงยังไม่ได้เฮ็ดไวได้เด้อ
อุ๊ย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 พี่หลวงเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ลูกศิษย์ลูกหานะ
อันอิสระเพิ่นสิโตนอยู่ดอกอิสระเพิ่นไทยไว
เราหาทุนมา ทำเอาเครื่องจักรมาปรับทางใหม่ให้มันสะดวก
ค่ะต่อไปนี้เราปรับได้แล้วแต่ตอนฝนเราปรับไม่ได้ค่ะมันเละ
แล้ว ฝนหมดแล้วก็ปรับนะ
ลงหินไหม
ฝนหมดก็ปรับใหม่อีก
เอ้ย จอดเขาเกี่ยวข้าว
ลง
หินก็ลงแล้วนุ่น
แล้วเด้อเฮ้ย
หินก็ยังติดค้างกันอยู่กับร้านนะร้านค้างอยู่สี่รถ
มื้ออื่นนี่ล่ะค่อยก็สิเกี่ยว
รถมาส่งมาได้
อ้าว
ปรับช่วง
น่าจะ
ไม่ได้
ฝนนะ
ไปพุ่น
ไปทำบุญแล้วเนาะ
ไปจังหวะ
นะครับ
ดูก่อนออกไปดูข้าวก่อนตอนเย็นนี้
แม่ก็จะไปดูข้าวอยู่นะคะวันนี้
ใช่ วันนี้จะออกไปดูข้าว
ของเขาเกี่ยวได้บอกของเรา
เจ้านะพอเกี่ยวแล้วละเจ้าดำก่อน
เนาะ
ของเราน่าจะก้มเหลืองๆเพราะว่าเอาก้าไม่ลงนั่นแหละ
แม่รองก็ยังไม่เกี่ยววะ
ยัง
อ๋อ
สวนนี้มาท่านได้เปิดหน้ายางใช่ไหม
ยัง
หนูก็ว่าจะไปหาเปิดอยู่ค่ะพี่หลวง
หมดฝนละติเฮ้ย
งดฝนเราไม่ได้วิ่งอ่ะไม่ได้วิ่งน้ำฝนแล้วก็เปิดสบายสบายแล้วค่ะ
เนาะ อืม
เดี๋ยวพา FC ไปกรีดยางกันนะคะทุกคน
คอนเทนต์ด้วย
ถูกต้องอาชีพ
อาชีพเรามาตรฐาน
มาตรฐาน
ทำสวนทำไร่เราไปด้วยประกอบกัน ทำไปพร้อมๆกัน
โอ้มีสวนปาล์มน้ำมันด้วย
ม
นี่
ี
โอ
แต่มันบ่ห้ลายนี่แหละค่ะ
เห็นไหม
อย่างละเล็กหลังอย่างละน้อย
ขาดน้ำบ่เป็นฮัตทลายนะ บ่เป็นลูก
น้ำไม่มีมันก็ไม่มีผลเด้
ปาล์มมันไม่ติดลูก
ปลูกยางดีกว่าหนูว่า
อันหลังขาวๆนี่ก็คือป่าช้าได้พี่หลวง
อ๋อที่เผาศพหมู่บ้าน
จ้านี่แหละป่าช้านะ
เราไม่เผาวัดแถวนี้เขาบ่มีเมนอยู่ในวัดเลยมั้ย
บ่มี
มางั้นมีหรอกค่ะ
บ่มีไม่มีเลยเธอนะ
อ๋อเหมือน
เขาก็มาเผานี่แหละ
เนี่ย เขาจะเผาแยกออกมาเผานอกวัด
จ้า
กองฟอนหมดเนาะ
จ้า
กองก่อน
ลองฟอน
เออนั่นแหละ
เขาเรียกว่าป่าช้า
original ครับการเผาแบบเอาฟืนมาสุมๆแล้วก็เผาเลย ทางเหนือก็เป็นเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ภาคเหนือก็จะเป็นอย่างนั้น
จ้า
ที่เผาศพกับที่ทำพิธีศพไม่ได้อยู่ในวัดเนี่ยภาคเหนือ
ไม่ได้อยู่ในวัดเราก็เหมือนกัน
เนี่ยเหมือนกันของผู้ไทยก็เหมือนกัน ถ้าภาคกลางนี่ทั้งทุกอย่างอยู่ในวัดหมดเลย
โอ้ยสบายเด้อภาคกลาง วัดบริหารจัดการหมด
แต่
อุ้ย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 
โอ้โทษ
โอ้ย
เห็นยังเห็นไหม
ยังไม่ได้อ่านนะคะทุกคนเ
หัวโยกหัวคอน
ไอ้
ดี๋ยวไปอ่านนู่น
เลยนะเนี่ย
เออ
ก่อนหัวมันยกก่อน
ค่อยๆค่อยๆหยอดไปทีละรถเก๋งหมดสิทธิ์มั้งลำบากรถเก๋ง
จ้า จ้า ตอนแรกนะเอามาอยู่ตอนนั้นเอามาบ่อยแต่ว่าช่วงนี้ไม่เอามาแล้วฝนตก
ช่วงล่างพังหมดรถเก๋ง
อ่า
นี่ก็หลุมอีกหยอดครับหยอด
เดี๋ยวเมื่อแรงนี่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปซื้อผลไม้นะพ่อ
ซื้อผลไม้ไหว้บ่
จ้า
อืม
ลำผ้าคนอะไร
อืม
อ๋อมี FC ให้ลำ
ค่ะ
โอเคได้ไปถ่ายคลิปหน้าลาน
แกสมหวังในสิ่งที่คิดไว้แกตกใจมากแกบอกว่าไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้
โอ้
อื
แกบอก
ม
อนุโมทนาด้วยสาธุสำเร็จ
อืม
ลูกสาวแกหรือว่าน้องสาวหรือเปล่านะเพราะน้องสาวบอก
อืม
โอ้โห
แกตกใจแกบอกว่าเมื่อเขาบอกมาแล้วโอ้เป็นจริงแกบอกว่า ได้แบบไม่ได้คาดคิดเลย
อืม
ก็เลยให้ลำให้
สัญญาณอาจจะมีหมุนบ้างนะครับ ให้ดูเส้น สภาพการถนนเนาะ
จ้ะ
ก็เห็นปุ๊บก็ลง
นี่หินคุกนะลงหมดแล้วค่ะแต่มันไหลไปแล้วดิ
โอ้ย10 กว่าเที่ยวแล้วเนี่ย แต่น้ำเซาะไปหมดแล้ว
เงินเป็นแสนของเรื่องถนนนี่ค่ะอันใส่หินคุกเข้าไปนี่
นี่ร่องรอยหินคุก
เราต้องเทคอนกรีตทีละน้อยละน้อยไปเนาะมันถึงจะเสร็จไปเลย
อืม มันก็ต้องหินลูกรังแล้วพ่อผู้ใหญ่
นี่ค่ะ นี่ พี่หลวงมันจะได้ผลมาละทุเรียนข้างหน้าแล้วนี่
ได้พวกเนี้ยมันใหญ่แล้วนะโอ้
ได้
โอ้หลุมก็เยอะแล้ว
ท่วม จะเบิ่งเนี่ย
หลุมใหญ่อยู่นะถ้าพี่หลวงไม่หลีก เมื่อกี้นี่
โอ้ใหญ่
หลีกบ่ได้ มันเป็นกลม
นี่ทุเรียนเขาแหละตรงนี้นะ
ครับ
นี่
มีสวนทุเรียนด้วย
สวนทุเรียนด้วย
ก็เดี๋ยวพัฒนาไปใส่ปุ๋ยดูแลเนี่ย
โอ้ใหญ่แล้วเนาะใช่เออนี่
ต้นก็สวยงามอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ใบมันเขียวสวย
ใหญ่แล้ว
เนาะ
ต้นลิ้นจี่ก็มีนั่น
ของเพื่อ
แล้วก็
ของเพื่อเฮ้ยของ
เบาของเบาดำ
โอ้
อ้าข้าวของงามใส่ยาหนิง
มันดุอยู่บักดำนะ โน่เฮ้ย
โอ้นี่ข้าวเออ
อ้าวข้าวเป็นตับอยู่นี่
เออเขาแม้อันนั้นได้นี่
ข้าวเหนียวเนาะอันนี้
ได้เยอะนะแบบนี้นะพี่หลวงถ้า
นะ อืม
ใช่ใช่ใช่
เป็นแบบรวงแบบนี้
อืมเขาแม้บีหรอวะ
ใช่
เขาอันนั้นใหม่ได้เนาะตอนเฮา
จ้ะ
อืม
มานะเขา
อืม
ดำใหม่
เข้าไทยดำไม่ได้เฮ้ยตะกี้เขายอดมือตะค่อยมา
นี่แปลงนาฝั่งขวามือนี่เสร็จเกี่ยวแล้ว
แล้วนะ
เขาเอารถกันแล้วค่ะทุกวันนี้เขาไม่เอามือหรอก
เนี่ย
ประหยัดแรงงานเยอะ
แต่แม่ผู้ใหญ่จะเอามืออยู่นะเพราะว่าอยากได้ฟาง
จะได้สร้างเนาะ ถ้า
อยากได้
ถ้าบ่เอามือมันบ่ได้ฟางนี่ล่ะอันใดกะ
อย่างนี้มันก็ไม่ได้
เนี่ยเอามือเอาเกี้ยว
เครื่องมันปั่นทิ้งหมด
เออเอามือเกี่ยวเอาใช้มือเกี่ยวไงเขาไม่ได้เอารถนะ
อืม นี่เด้สวนยางลุงพลกับลุงอ่า
เนี่ยนะ
ชายมือตัวนั้นน่ะตัวหน้านั่นแหละ
ขยับไปอีก
นะนี่เนาะ
เออตัวนี้เดี๋ยวของไอ ของอัน
เอ๊ะอันนั้นละ
เออ
แม่นั่นแหละ เนี่ยออกไม่
เออเออดีตัวนี้แล้วของลุงพล
กล้าพูด
อย่าไป
เออนี่
น่ะเดี๋ยวนี้
พูดถึงเขา
จ้ะ โอ้เขาตัดออกหมดเลยเนาะสวนจะกกยางนี่เนาะ
ว่าเขาไม่เอายางแล้วเขาจะทำแบบอื่น
เออเขาตัดออกหมดเลย
เอานี่โค่นต้นยางทิ้งเลย
เขามีโครงการใหม่แล้วอันนี้ของนา
ใช่ ของไอของน้าเตแหละ
นะแต่
เตนะฝน
แล้วแต่
อันนี้นะเสร็จหน้าตายอ่ะ
เออของน้าฝน
อันนี้หน้าตาย
อืม
อืม
หน้าตายกินได้ทุกวันทั้งเงิน YouTube ได้ทั้งยางแกขยัน
สวนสองสวนพุ่นเด้อสวนมากกตูมอีกเด้อน้า
เออจะขยันนะ
ไม่ได้บักทิ้งแล้วเสียดายกว่าจะปลูกใหญ่นะคะทุกคน
ตายนะ เนาะ อันนี้ตัดทิ้งแล้วโอ้
เขามีโครงการใหม่แล้ว
อืม
เอารีสอร์ทเดี๋ยว
โอ
พี่หลวงก็รีสอร์ทอะไร
้
ไร้ศีลธรรม
อืม
โอ้
จะเป็นลูกค้ารายแรกของเพื่อน
อืม
จองไว้เลย
จะมานอนเนาะพี่หลวง
จอง โอ้ยไร้ศีลธรรมเนี่ยนะคุณเนี่ย ภาพไผมาเนาะวะ
<laughs>
แต่ฝนตกกันสิยากเนาะทาง
อย่าว่าเถียงไล่ขาพอดเทียบ
<laughs>
นี่เขาดูแลได้ยางเขาสวยมาก เราไม่ได้ดูแลปลูกพร้อมกันก็
อืม อุ้ยเขามีก้นโอ้มันเขา
โกนมันปีเดียวอันนี้
เดี๋ยว ก้น อืมนี่มัน2 ปีเนาะมันใหญ่เนาะ
แต่มันงามมันเป็นบุ่งเป็นอะไรนี่
อืม
นี่ขนาดยางเขาดูสิ
โอ้ย
อืม
เขาใส่ปุ๋ยเยอะ
ถ้ามันเป็นน้ำเนี่ยโอ้ยสุดยอด
จำพ่อหรอแม่เพิ่นว่ามาคราวที่แล้วไม่ให้รถเข้ามา
อืมเพราะว่าฝน
ลื่นลื่น
โอ้ย
มันยัง
จริงๆ
มาไม่ได้ลื่น
จ้ะ โอ้ย
ถ้าพี่หลวงเข้ามานะเละไปไม่ได้เลย
รอบก้อนนะ เนาะ
ดีแล้วที่มาวันนี้นะ
ต้องมารถเปิดประทุนก็
รอบเดือนที่แล้วเนาะ
อืม
ทนายแคทเพิ่นอยากมาได้เพิ่นอยากมาเห็นวัด
อ๋อเดี๋ยวเข้าหน้าก่อนให้ค่อยพัฒนาแคทมาให้ปอเทืองมันออกดอกก่อน
ให้ฝนหมด อืม
มันจะได้เอาคนสวยๆเซลฟี่หน่อย
อืม
โอ้บรรยากาศดีงาม โอ้นี่ดินหนังหมูดินเหนียวลื่นนั่นแหละเนี่ย
อันนี้ยิ่งลื่นพี่หลวงถ้ามาฝนตกนะเป็นดินเหนียว
แถบนี้แถบนี้แถบนี้เนี่ย ฝนตกลงมาเดินรถไม่ได้
แต่ขึ้นเราก็ดีๆเนาะไม่ได้หมุนเลยได้นี่
ต้องโฟวิน
อืมไม่หมุน ตอนนั้นก็ขึ้นไลฟ์มาก็ไม่ได้หมุน
อ้าวได้มาประกบอยู่ทั้งเขาคนน่ะ
อืม
โอ้ย
ไปปลูกไว้ให้นก
อืม
พระอาจารย์
อ้าวเสียงไงแถบนี้
อืม นกป่ามีของกินเขาก็อยู่แล้ว
เออ เนาะ
เสียงพอตื่น
ป่าที่พระอาจารย์ปลูกไม้สักไม้อะไร
เออบ่
โอ้ถนนก็ เป็นถนนทางเข้าสวนเข้าไร่นี่แหละ
โอ้ อืม
จ้ามันไม่ได้ดีนะคะ
ไม่ได้ดีเลยอันนี้ขับเดินรถเกียร์หนึ่งเกียร์สองมาเรื่อยๆ
แต่ถ้าใช้เกียร์แบบนั้นไม่ได้
ไม่ ช้า ใช้ความเร็วไม่ได้เลย รถเก๋งหมดสิทธิ์ไม่แนะนำเลย
แต่เขาก็เข้ามายุรถเก๋งก็
รถเข้ามาก็ลำบาก
แต่ถ้าฝนตกไม่ได้
โอ้ย โอ้นี่แหละอันถ้าปรับผิวถนนดีๆหน่อยเพิ่น
จอดร่มนี่ก็ได้
ก็สิได้เอาอันสามล้อเนาะเอาสามล้อไปรับบิณฑบาต
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่หลวง แกเอาไปอยู่ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันหมดฝนแล้ว
โอเคถึง พื้นที่วัด